ที่นี่เป็นแผ่นดินที่ศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธถูกย้อนรอยไปได้ถึงประวัติศาสตร์ยุคแรกเริ่ม เมื่อศาสนาพุทธเสื่อมสลายไปศาสนาฮินดูเจริญงอกงามเต็มที่จนกลายเป็นศาสนาหลักไปในที่สุด สัดส่วนการนับถือศาสนาของชาวเนปาลนั้นเป็นฮินดูกว่า80%ที่เหลือเป็นศาสนาพุทธและอื่นๆ ฮินดูเป็นศาสนาแบบพหุเทวนิยม มีเทพเจ้าให้ศาสนิกกราบไหว้บูชามากมายหลายร้อยหลายพันองค์แตกต่างกันไปตามพื้นที่และชาติพันธุ์ แม้ลมจากตะวันตกได้พัดระบอบประชาธิปไตยและวัฒนธรรมใหม่ๆมาสู่เนปาลแต่มีอยู่หนึ่งสิ่งที่อยู่ทวนกระแสโลกไม่ถูกพัดเลือนหายไปจากผู้คนและสังคม เทพเจ้าองค์หนึ่งอยู่ในร่างของเด็กผู้หญิง ผู้คนเรียกขานเธอว่ากุมารี เด็กหญิงจากครอบครัวเชื้อสายชาวพุทธที่ถูกยกย่องด้วยคติแบบฮินดู
เด็กหญิงวัย6 ขวบถูกบิดาอุ้มออกจากห้อง เก้าอี้ที่เปรียบเสมือนบัลลังก์น้อยๆ ดอกไม้สีแดงที่ประดับตกแต่งอยู่ข้างบนเปรียบเสมือนมงกุฎ เท้าของเธอสัมผัสพื้นไม่ได้อย่างเด็ดขาด เพราะเธอคือกุมารีหรือเทพเจ้าหญิงตัวน้อยของชาวเนปาล กุมารีในภาษาสันสกฤตแปลว่าเจ้าหญิง ในภาษาเนปาลแปลว่าบริสุทธิ์ กุมารีจึงคือเทพเจ้าหญิงยังบริสุทธิ์ ที่ชาวพุทธและชาวฮินดูในเนปาลเชื่อว่าเป็นตัวแทนของเทพเจ้า กุมารีถูกนับถือและกราบไหว้อย่างกว้างขวางตั้งแต่คนทั่วไปจนถึงกษัตริย์ วัฒนธรรมที่ย้อนไปได้ไกลถึงศตวรรษที่ 6 ต่างจากเทพเจ้าที่เรามักนึกถึง เพราะกุมารีคือเทพเจ้าที่มีชีวิต แม้จะมีอายุเพียง5 ขวบ แต่เมื่อถูกแต่งตั้งให้เป็นกุมารีแล้วนั้น เธอถือว่าอยู่สูงกว่าคนทั่วไปแม้กระทั่งบุพการีของตัวเอง จึงไม่ใช่แค่เธอที่มีชีวิตที่เปลี่ยนไปหลังจากถูกเลือกให้เป็นกุมารี แต่สมาชิกครอบครัวทุกคนต้องปฏิบัติต่อเธอในวิธีที่เปลี่ยนไปด้วย แต่ศรัทธาที่แรงกล้าในฐานะครอบครัวชาวพุทธ ทำให้ทุกคนยินยอมพร้อมใจ ในทุกเช้า ปู่ของเธอจะรับหน้าที่จุดธูปสั่นระฆังสวดมนต์และเจิมหน้าผากให้กับหลานของตัวเองตามพิธีกรรม โดยมีเธอนั่งนิ่งๆไม่แสดงอารมณ์อยู่ตรงหน้า ไข่ต้มคืออาหารเช้าที่เธอกินเป็นประจำ ในเครื่องแต่งกายสีแดง สีที่ชาวฮินดูเชื่อว่าเป็นสีแห่งพระเจ้าและอำนาจ และหากเป็นวันที่มีคนมากราบไหว้และขอพร เธอจะถูกแต่งด้วยเครื่องประดับเต็มยศ ทั้งสร้อยคอที่ดูหนาหนักและกำไลเงิน กลางหน้าผากมีสัญลักษณ์ที่เชื่อว่าเป็นดวงตาดวงที่สาม ดวงตาแห่งพลังและอำนาจ เด็กหญิงเพิ่งเข้ามารับหน้าที่กุมารีได้เพียงไม่ถึงปี ได้รับเลือกเพราะมีคุณสมบัติครบถ้วนที่สุด
नि मैले भनेको मैले थाहा भएको चाहिँ नि हाम्रो चिनो लान्छ, चिनो चाहिँ नि सपना राम्रो भयो होइन, अनि कपाल राम्रो, आँखा राम्रो, नाक राम्रो, मुख राम्रो, हरेक चिज राम्रो, त्यो मात्र थाहा छ। त्यहाँ चाहिँ के के गरेर कुमारी पूजा गरेर चाहिँ नि के के गर्छ हामीले देखाउँदैन। त्यो स्पेसल, यो साह्रै स्पेसल पूजा हो यो।
เทพเจ้ากุมารีจะต้องเป็นเด็กผู้หญิงก่อนวัยประจำเดือน เพราะถือว่าเป็นวัยแห่งความบริสุทธิ์ เมื่อเธอเริ่มมีประจำเดือนแล้วนั้น เธอจะหมดสถานะเทพเจ้าทันที วัดในเนปาลจึงต้องเฟ้นหากุมารีองค์ใหม่ในทุกๆประมาณ 10-13 ปี กุมารีมีอยู่หลายองค์ทั่วเนปาล แต่ละเขตก็จะมีกุมารีเป็นของตัวเอง ในหนึ่งเขตจะมีเด็กหญิงคนเดียวที่ได้รับเลือกให้เป็นกุมารีการเฟ้นหาจึงเป็นไปอย่างจริงจังและปราณีตที่สุด บรรดาเด็กหญิงจะถูกพิจารณาตั้งแต่รูปร่างหน้าตา พฤติกรรม ศาสนา ชาติกำเนิด ไปจนถึงดวงชะตาของชีวิต เธอจะต้องเกิดมาในครอบครัวศาสนาพุทธที่มีต้นตระกูลคือศากยวงศ์ ต้นตระกูลเดียวกับพระพุทธเจ้า หรือต้นตระกูลบาจาชรยาของชนเผ่าเนวา ชนเผ่าท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ในหุบเขากาฐมาณฑุมาหลายร้อยปีพวกเธอจะต้องมีรูปร่างหน้าตาใกล้เคียงกับ 32 ประการของพระโพธิสัตว์ที่บรรยายไว้เช่น อกผึ่งผายดังราชสีห์ มีดวงตาดุจโค หรือร่างกายสง่างามดั่งต้นโพ คุณสมบัติเหล่านี้จะถูกพิจารณาโดยบรรดาพระและนักบวชจากศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธ ที่ถูกจัดขึ้นอย่างภายใน ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าไป หนึ่งในนักบวชที่อยู่คู่กับการคัดเลือกกุมารีมาหลายปีบอกกับเราว่าแม้แต่พ่อแม่ก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปสังเกตการณ์ เป็นหน้าที่ของพระเท่านั้นที่จะเฟ้นหาเด็กหญิงที่สมบูรณ์แบบที่สุด
सुन्ने परिप्रेक्ष्यमा अब पुरानो कुमारीको मतलब चाहिँ जुन समय भएपछि ठुलो भएपछि भन्ने मतलब चाहिँ रजस्वला हुनुभन्दा अगाडि नै कुमारी फेर्नुपर्ने हुन्छ। त्यसको लागि यी बिहारहरू मैले अघि भनेको 10 र 8 बिहारहरूबाट जुन शाक्य वंशका कन्याहरू हुन्छ त्यसमा उपयुक्त चाहिँ कन्या छानिन्छ। अब कन्या छान्दाखेरि चाहिँ तपाईँको कन्याको कुनै पनि खोट नभएको, हेर्दाखेरि लुक राम्रो भएको होइन।
เมื่อเด็กหญิงคนไหนก็ตามถูกเลือกให้เป็นกุมารี เธอมีกฎบางประการที่จะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด อย่างนิเฮราหรือเด็กหญิงคนนี้ ที่ถูกฝึกไม่ให้พูดกับบุคคลอื่นยกเว้นครอบครัว และห้ามออกไปข้างนอกที่พักอาศัย จะมีก็แต่เพียงเทศกาลประจำปี ที่เธอจะถูกแห่แหนออกไปให้คนนอกได้ชื่นชมหรือขอพร จากที่เราสังเกต เธอดูนิ่งขรึมต่างจากเด็กในวัยเดียวกัน หน้าที่ที่เธอต้องทำแม้จะมีอายุเพียง5 ขวบคือ รับแขกที่มาสักการะกราบไหว้เธอด้วยท่าทีที่สุขุมเหมือนผู้ใหญ่ พร้อมทั้งเจิมหัวให้พร
चाहिँ मेरो प्रत्येक महिना चाहिँ राम्रो जाओस्, राम्रो बितोस् भनेर प्रार्थना गर्न त्यही हो। एक दिन पनि खेर नजाओस् मेरो समयहरू, यो बाँचुन्जेल समयहरू एक दिन पनि खेर नजाओस् भनेर महिनाको एक दिन एक गते म प्रत्येक महिनामा आउँछु।
ตามความเชื่อของพวกเขาแล้ว กุมารีจะมีสีหน้า3อย่างคือ สีหน้าโกรธ สีหน้าจริงจัง และสีหน้ายิ้ม บางคนเชื่อว่าใบหน้าเหล่านี้สามารถทายทักอนาคตได้ วันที่เราไปหาเธอ เธอแสดงใบหน้านิ่งเฉย
त्यो भनिरहेको हो, कुमारी रोयो भने यस्तो हुन्छ, कुमारीको तिनवटा अनुहार हुन्छ होइन, एउटा हँसिलो, एउटा रिसालु, एउटा चाहिँ सिरियस होइन। त्यो तिनवटा अनुहार तिनटै रूप देखाउँछ। अब त्यो हुने बेला चाहिँ नि अब धेरै जस्तो आसमा बस्नुहुन्न उहाँ। कुमारीले गर्नु नहुने मान्यता भनेको कुमारी चाहिँ नि बाहिर जानु मान्नुहुन्न, मेन कुरा त्यो भयो। अनि कुमारीले चाहिँ नि गर्नु नहुने भनेको अब उहाँलाई चाहिँ हामीले गाली गर्नु भएन, जे गरे पनि हामीले क्षमा मात्र मागेर उहाँलाई मनाउनु पर्छ।
ในอดีต กุมารีจะไม่ได้เรียนหนังสือ เพราะถูกมองว่าเป็นเทพเจ้าที่อยู่เหนือมนุษย์ทั่วไป แต่สังคมโลกที่เปลี่ยนไป และความจริงที่ว่าพวกเธอต้องกลับไปใช้ชีวิตเยี่ยงสามัญชนปกติในสักวัน ทำให้กฎระเบียบและพิธีปฏิบัติที่ยึดถือมามากกว่า100 ปี ก็ต้องปรับตัว
टिचरले सबै सब्जेक्ट पढाउँछ, 3जना टिचर आउनुहुन्छ होइन, math, Nepali, English, science सबै पढाउँछ। अब मेरो त अब कुमारी छ मेरो छोरी, मैले देखेको चाहिँ नि कुमारीलाई चाहिँ बाटो हिँड्नै आउँदैन वर्षौँ वर्षमा। स्कुल जानलाई पनि हामीले हात समातेर पुऱ्याउनु पर्छ, मैले देखिरहेको एक्स कुमारीहरू होइन, जहाँ जानलाई पनि डराउँछ अहिले कुमारी देउताले तलेजु भगवान्ले छोडेपछि, त्यो चाहिँ मैले देखेको छु। अब मैले भविष्यमा के विचार गरिरहेको छु भने अब सबै एक्स कुमारीहरू छ यहाँ, एक्स कुमारी त धेरै छ, बिहा भएको बिहा नभएको होइन, उनीहरूलाई चाहिँ टाइम टाइममा चाहिँ नि बोलाएर चाहिँ नि म यहाँ चाहिँ नि मेरो घरमा भेटाउँछु होइन। अनि मेरो छोरीको अलि चाहिँ नि त्यो कुमारी त्यो अरू पनि रहेछ भनेर मन त्यो भएर चाहिँ नि नडराओस्, मैले त्यो सोचिरहेको छु अहिले।
ครอบครัวใดก็ตามที่ลูกสาวถูกเลือกและแต่งตั้งให้เป็นกุมารี นับว่าเป็นความภาคภูมิใจของพวกเขา เพราะตามความเชื่อและสภาพสังคมของเนปาลแล้ว ทั้งครอบครัวจะอยู่ในสถานะที่น่าเคารพนับถือตามไปด้วย ในระยะเวลาราว10 ปี เหล่ากุมารีจะถูกปรนนิบัติและกราบไหว้ดั่งเจ้าหญิง ข้อกฎระเบียบต่างๆที่ถูกกำหนดขึ้น ทำให้พวกเธอมีชีวิตที่แตกต่างจากเด็กทั่วไป แต่หลังจากที่เส้นตายทางธรรมชาติอย่างประจำเดือนมาเยือนพวกเธอแล้ว โลกใหม่ที่กว้างใหญ่ภายนอกประตูวัด คือโลกใหม่ที่เธอจะต้องเผชิญ ในอีกนัยหนึ่ง การเป็นกุมารีเปรียบเสมือนการถูกตัดขาดจากโลกภายนอก การถูกห้ามออกไปข้างนอก พูดคุยกับผู้คน จนถึงไปโรงเรียนและเล่นกับเพื่อนในวัยเดียวกัน เกิดคำถามว่าเหล่านี้เป็นการละเมิดสิทธิเด็กหรือไม่ คำถามดังขึ้นพร้อมๆกับการเปลี่ยนแปลงที่สะเทือนสังคม หลังราชวงศ์เนปาลถูกโค่นในปี 2008 เกิดบรรยากาศการเมืองใหม่ๆในเนปาล ความเชื่อและวัฒนธรรมดั้งเดิมต่างๆถูกตั้งคำถาม รวมถึงสิทธิของเด็กหญิงที่ได้รับเลือกให้เป็นกุมารี มีการยื่นเรื่องให้ศาลสูงสุดพิจารณาสิทธิ และชีวิตที่พวกเธอควรได้รับในฐานะเด็ก คำร้องเรียนได้รับคำตัดสินเมื่อปี 2008 โดยศาลสูงสุดประกาศว่ากฎข้อบังคับของกุมารีนั้นล้าหลัง พวกเธอจำเป็นต้องได้รับการศึกษาและสิทธิต่างๆดังเช่นเด็กคนอื่น แต่คำสั่งของศาลสูงยังคงสถานะเทพเจ้าของพวกเธอไว้ เพราะความผูกโยงระหว่างกุมารีกับวัฒนธรรมที่มีมาอย่างยาวนาน มีความแข็งแกร่งกว่า การเมืองจึงเลือกที่จะยังสงวนพื้นที่ไว้ให้กับความเชื่อนี้ แม้ระบอบการเมืองแบบเก่าจะถูกแทนที่ด้วยระบอบการเมืองใหม่อย่างประชาธิปไตย แต่บรรดาผู้นำและคนสำคัญยังคงเข้ามาขอพรจากกุมารี ผ่านมาหลายร้อยปี กุมารีจึงยังคงสถานะเทพเจ้าอย่างเหนียวแน่น ยังคงความสำคัญอย่างไม่เคยเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เราสนใจใคร่รู้คือ เมื่อหมดสถานะการเป็นเทพแล้ว พวกเธอจะปรับตัวและใช้ชีวิตในสังคมอย่างไร มาติน่า เด็กสาวผมยาวในชุดกระโปรงสวยงามวัย 13 ปี คืออดีตกุมารีประจำเขตเมืองกาฐมาณฑุ เขตใหญ่ที่นับว่าเป็นกุมารีที่คนเคารพนับถือมากที่สุด เธอถูกเลือกให้เป็นกุมารีเมื่อเธออายุเพียงแค่3 ขวบ วันนี้เธอกลับมาอยู่กับครอบครัว หลังสิ้นสุดหน้าที่ในฐานะเทพเจ้ากุมารีที่ทำมากว่า 9 ปี เธอจึงสามารถนั่งพูดคุยกับเราได้อย่างคนสถานะเดียวกัน แม้วันนี้จะกลายสถานะเป็นเด็กหญิงทั่วไป แต่ด้วยธรรมเนียมปฏิบัติที่ผู้นำประเทศยังขอพรจากกุมารี เธอจึงคือเด็กหญิงที่ประธานาธิบดีและคนสำคัญของประเทศ ต่างเคยเข้ามาขอพร
Our president has come in the Indrajatra festival. Yeah,
Mm-hmm.
two times she now out now president is the now the Bidya Devi Bhandari, and the first president is the Ram Baran Yadav is also come in the Kumari house. Yeah, and to the president are come in the Kumari house and to give a golden coin. Yeah, to give the Kumari and to give a blessing. I think.
Mm.
มาติน่าต่างจากมิฮารากุมารีองค์แรกที่เราได้เจอ เธอไม่ได้อยู่กับพ่อแม่สมัยยังเป็นกุมารี แต่กระนั้น เธอก็อยู่ในยุคที่ข้อบังคับต่างๆของกุมารีถูกปรับให้เข้ากับสังคมสมัยใหม่ เธอได้เรียนหนังสือ และฝึกใช้เทคโนโลยีต่างๆภายในวัดเฉกเช่นเด็กคนอื่น
मैले कुमारी घरमा पढ्दा स्कुलको र त्यहाँ पढ्ने किताब सेमै हुन्थ्यो। पहिला स्कुलमा गएर साथीहरूसँग कसरी पढ्छ त्यो जान्न मन लाग्थ्यो।
แม้กฎระเบียบจะผ่อนปรนมากขึ้นเพียงใด แต่โลกภายนอกย่อมกว้างใหญ่กว่าโลกสมัยครั้งยังเป็นกุมารี ก้าวขาออกจากบ้านครั้งนี้ โรงเรียนจะคือโลกใบใหญ่ใบแรกของเธอ เธอยืนอยู่ในแถวอย่างกลมกลืนท่ามกลางนักเรียนคนอื่นๆ ก่อนจะขึ้นไปห้องเรียนพร้อมกับเพื่อนๆอย่างพร้อมเพรียง โลกที่เธอจะมีเพื่อนเป็นครั้งแรก เพื่อนที่สามารถสัมผัสและพูดคุยกับเธอได้เยี่ยงคนปกติ โลกที่เธอจะสบตากับคนอื่นและแสดงอารมณ์ได้อย่างเปิดเผย ไม่ผิดต่อข้อบังคับอีกต่อไป วันแรกที่โรงเรียนเป็นวันที่อยู่ในความทรงจำของเด็กทุกคน สำหรับเด็กคนอื่น มันเริ่มต้นเมื่อราว 4-5 ขวบ สำหรับเธอ มันเริ่มช้ากว่าเด็กคนอื่นเป็น10 ปี
Arrived the school, she feels very shy and hesitate to enter the school premises, but all the students, her friends, they go often there, that place Kumari Ghar. Then they are so closed. That's why she is in the same level. She is trying hard. She is improving.
เด็กที่ไม่ได้พูดคุยกับคนทั่วไปมาเกือบทั้งชีวิต เป็นธรรมดาที่เมื่อพูดคุยกับคนแปลกหน้าอย่างเรา เธอจะเขินอายและไม่กล้าสบตาตรงๆอยู่บ้าง
So how many friends do you have now?
I have two best friends,
Ah, what are their names?
Diksha Shakya and Ankita Sharma.
So they are from the same class with you.
Yes.
What subject you like the most now?
Math subjects.
Why? Why do you like math?
Math.
Is it difficult for you? Mathematics?
No.
Not at all. What about English? Do you like English?
Yes.
เราชวนเธอมานั่งคุยในอิริยาบถง่ายๆบนบันไดของอาคารเรียน เธอไม่ปฏิเสธและเล่าให้เราฟังว่า เธอชอบเล่นแบดมินตันและระบายสีน้ำ หากย้อนไปเพียงสัก1 ปีที่แล้ว อิริยาบถแบบนี้จะเป็นไปไม่ได้เลย เมื่อครั้งเธอยังเป็นกุมารี เทพเจ้าหญิงองค์น้อยของชาวเนปาล หากเป็นผู้ใหญ่ที่มีอัตตา การกลับมาเป็นคนธรรมดาหลังจากมีคนคอยห้อมล้อม ให้ความสำคัญและเคารพบูชาคงไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนัก แต่ความเป็นเด็กในตัวมาติน่ายังทำให้ธรรมชาติของเธอโหยหาความสดใสตามวัยที่ควรจะเป็น มาวันนี้ เธอจึงเป็นเพียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังปรับตัวเข้ากับโลกกว้างใบใหม่ให้คุ้นชินชานิรา เด็กสาววัย 23 ปีตรงหน้า เธอกำลังศึกษาระดับปริญญาโท ใฝ่ฝันจะเป็นนักบัญชี เธอคืออดีตกุมารีอีกคนที่เคยอาศัยอยู่ในวัดเป็นระยะเวลา 10 ปี หากมาติน่าอดีตกุมารีเด็กสาวที่เราเจอ เปรียบเสมือนดักแด้ที่กำลังจะกลายเป็นผีเสื้อ ชานิราคือผีเสื้อที่มีปีกสวยงาม โบยบินสู่โลกภายนอกได้แล้ว ประสบการณ์การปรับตัวให้เข้ากับผู้คนที่ไม่ง่ายทำให้เธอริเริ่มอยากจัดการอบรมให้กับเหล่ากุมารี เธอพาเรามาเจอเพื่อนอดีตกุมารีด้วยกัน ที่อยากปฏิวัติข้อระเบียบต่างๆของกุมารีให้เข้ากับยุคสมัย เพราะเธอทั้งสองล้วนเจออุปสรรคตั้งแต่ก้าวแรกที่ออกจากประตูวัด บทเรียนแรกๆของอดีตกุมารีนั้นเหมือนเด็กอายุ1 ขวบ นั่นคือการหัดเดิน
It was very difficult for me as soon as I get retired from the Kumari, because first thing is I don't know how to walk, because when I was Kumari, people used to carry me when I go to outside, so it was very difficult for me to walk. And I used to feel very uncomfortable in wearing school uniforms. I don't like to wear it. It was blue dress and gray skirts. I was very uncomfortable in that. And it was very difficult for me to interact with the friends and mixing up with them in their circles. So that's difficult for me.
หลังจากหัดเดิน ขั้นต่อไปพวกเธอหัดพูดและมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆ เธอทั้งสองเห็นตรงกันว่าการศึกษาของเหล่ากุมารีไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือการเข้าสังคม ซึ่งเป็นเรื่องยากกว่ามาก ตัวชานิราเอง ก่อนจะพูดจาฉะฉานได้ขนาดนี้ ก็ใช้เวลาพอสมควร
Yes, because at my time, and as I said, education was just introduced, and only thing possible was teaching through the books, not other thing. The presentation skills, the languages, the arts, music, whatever I missed inside being as a goddess, I wanted to introduce it for the current Kumari. I don't want her to face the same problem afterwards in her transition period, so we thought of starting a group together to help her.
ตามความเชื่อแล้ว หากกุมารีล้มป่วยหนักหรือร้องไห้ นั่นคือลางบอกเหตุว่าประเทศอาจเผชิญกับเหตุร้าย เหตุการณ์สังหารหมู่ราชวงศ์ของเนปาลในปี 2001 และเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงในปี 2015 ถูกชาวเนปาลบางคนจับไปยึดโยงกับอาการเจ็บป่วยของเหล่ากุมารี และชานิราคือหนึ่งในกุมารีที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญของประเทศครั้งนั้น
And I was sitting on the throne, and the tears were rolling down. So some other people, they came to see me, and one of them was a priest who selected me, and he was there and said he saw me crying and then said that this is a very bad omen for the nation and we need to ask for forgiveness to the goddess. So he was about to perform some rituals, but then at that moment we heard the news that the royal family has been collapsed, so that's why. And then I stopped crying and laughed. I don't know what happened to me. I just don't know.
แม้การศึกษาและสังคมสมัยใหม่จะแต่งแต้มให้ชานิราเหมือนเด็กหญิงยุคใหม่ทั่วไปแล้ว แต่อีกด้านของชีวิต เธอยังผูกโยงกับความเชื่อและวัฒนธรรมของกุมารีอย่างเหนียวแน่น เธออาศัยอยู่กับป้า ซึ่งเป็นกุมารีที่อายุมากที่สุดของเนปาล ป้าของชานิรายังเป็นกุมารีจนถึงวันนี้ ไม่เคยสละออกจากตำแหน่ง เพราะด้วยสุขภาพส่วนตัวบางอย่างทำให้เธอไม่เคยมีประจำเดือน ในโลกข้างนอกที่เธอเป็นสาวฉะฉานมั่นใจ ขมักเขม้นเรียนและทำงานเพื่อที่จะเป็นนักบัญชีที่เก่งกาจ แต่โลกภายในบ้านยังคงเป็นบรรยากาศแบบเดิมๆ เหมือนกับเวลาถูกหยุดหมุน เธอยังทำหน้าที่ดูแลแขกที่เข้ามากราบไหว้และขอพรจากป้าของเธอ ความเชื่อที่อยู่กับครอบครัวเธอมาหลายชั่วอายุคน จะว่าไปแล้วชีวิตของชานิราก็คล้ายกับเนปาล โลกสองใบที่อยู่คู่ขนานกันในสังคม โลกใบหนึ่ง คือประชาธิปไตยและความทันสมัยที่กำลังค่อยๆงอกเงยตามกระแสโลก โลกอีกใบ คือความเชื่อและความศรัทธาที่ผูกพันกับผู้คนมายาวนาน จนยากที่จะถ่ายถอน และกำลังถูกตั้งคำถาม โลกเปลี่ยนผ่านจากยุคสู่ยุคมาหลายครั้ง ความก้าวหน้าและการค้นพบทางวิทยาศาสตร์มากมาย เปลี่ยนแปลงความคิดความเชื่อของผู้คนไปไม่ใช่น้อย แต่บางความเชื่อในบางดินแดนยังคงเหนียวแน่น ธรรมชาติของมนุษย์มักอยู่กับความหวัง สิ่งใดที่เป็นประกายของความหวังจึงยังได้รับความสำคัญอยู่เสมอ กุมารีเทพเจ้าหญิงองค์น้อย ตัวแทนความเชื่อของชาวพุทธและชาวฮินดูในเนปาล คือภาพสะท้อนนั้น กุมารีเป็นสถานะที่ทรงความสำคัญ และได้รับความเคารพสูงสุด เท่าที่เด็กหญิงชาวเนปาลคนหนึ่งจะมีได้ แต่สิ่งที่ต้องแลกมาคือ เวลาและชีวิตในวัยเด็ก สิทธิขั้นพื้นฐานที่หลายคนตั้งคำถามกับธรรมเนียมปฏิบัติอันเก่าแก่ยาวนานนี้ แต่ในเมื่อความศรัทธาในเหล่าทวยเทพยังคงสถิตอยู่อย่างมั่นคงประหนึ่งขุนเขาหิมาลัย ก็คงจะยังมีเด็กหญิงอีกหลายต่อหลายคนถูกเลือกให้เป็นกุมารี เพื่อเป็นตัวแทนของเทพเจ้าให้ชาวเนปาลได้มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจต่อไป
หากชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากแฟนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะคะ และหากต้องการสนับสนุนช่องเราสามารถกด Super Thanks ด้านล่างคลิป หรือว่ากดสมัครเป็นสมาชิกที่หน้าช่อง YouTube ของช่องรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแบบ Exclusive ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ